โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับสปาร์ตันก็ไม่ยอมครับสปาร์ตันก็มีโล่ครับแต่หอกยาวกว่าฉันไม่กลัวฉันหอกยาวกว่าจ้วกเข้าไป ไม่เจ็บ ฉันไม่ยอมหรอกนะแต่แทงมาฉันก็ต้องแทงกลับ โตแล้วไม่โกงนะไม่โกงแทงมาแทงกลับไม่โกง เฮ้ยนายทำเพื่อนฉันเหรอนายทำเพื่อนฉันเหรอมาฉันจะจัดการนาย ลุมสิครับลุมสิครับรออะไรลุมสิครับโอ้ไม่ตายแล้วเพื่อนตายแล้วจ้วกเข้าไปครับทุกคนโอเค สวัสดีสวัสดีครับอยู่ในช่อง GReeNZone แล้วครับผมนะครับวันนี้ก็มาแย่งลูกเล่นอีกแล้วครับผมกับพ่อไก่เองนะจ๊ะครับผมวันนี้มาอยู่ในช่วงของ GReeNZone นะครับเป็นเกม Ultimate Epic Battle Simulator ครับแหมพูดจะก็เคยเล่นนะครับไม่เคยเล่นครับโดดมาเล่นภาคสองกันเลยนะครับเคยเห็นรีวิวนะครับต่างๆในช่อง YouTube นะภาคแรกนะก็ไม่เคยเล่นบอกตรงไม่เคยเล่นแต่ว่าเห็นภาคสองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ามันนะเอาสร้างกองทัพมานะแล้วก็มาสู้รบกันนะเราก็นั่งดูแล้วก็เราก็เรียก create กองทัพของเราเองนะครับผมมาต่อสู้กันวันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เป็น อี พี แรกสำหรับ Ultimate Epic Simulator นะครับก็เรียกง่ายๆครับว่า UEBS นะครับผมภาคสองเลยนะจ๊ะวันนี้มาสอนกันเล่นนะเป็น อี พี แรกที่เรามาสอนกันเล่นนะก็คือได้เล่นมาสักพักแล้วล่ะกว่าจะ control ได้กว่าจะรู้ปุ่มนะโอ้โหบอกเลยว่ามึนนะครับผมมาเริ่มเล่นกันเลยวันนี้ลูกไม่อยู่ครับเล่นเกมเหมือนเดิมครับลูกไปติวหนังสือนะพ่อก็ใหญ่มาเล่นนะจ๊ะเราเข้าไปสู่ตัวของสตาร์ทกันเลยนะครับผมเข้าไปเลยครับเราเข้าไปที่ Sandbox ครับผมโอเคนะครับผมเรามาอยู่ในในหน้าที่สองแล้วนะครับ เรามาดูก่อนในส่วนของการการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับผมก็พยายามให้ค่ามาตรฐานของเขาที่เขาสร้างมานะอันแรกครับ Unit นะ Category นะครับผมเป็นการสร้างทีมกองทัพนะทุกคนนะ ก็นะครับผมกำหนดให้เป็นกองทัพนะครับผมด้านนี้คือ สีแดงด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นชื่อของกองทัพ Unit Secret ของเป็นเรื่องของทหารนะครับ กองทัพนั้นๆจะมีของทหารอยู่แล้วก็ตั้งเป็นทีมที่หนึ่งนะครับผมที่หนึ่งที่สองเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนะครับในส่วนของ amount นะครับ unit ก็เป็นเรื่องของจำนวนของทหารทุกคนแล้วก็ เอ่อให้ตั้งค่าแค่ attack กันเราสามารถที่จะให้ attack ให้ยืนไว้นิ่งๆแล้วก็ยืนป้องกันก็ได้นะครับผมนะโอเคแต่อื่นก็ไม่ต้องคิดต้องนั่นนะเดี๋ยวเราจะเป็นเราจะสร้างกองทัพทั้งหมดสองกองทัพนะเดี๋ยวอีกกองทัพหนึ่งนะเป็นเรื่องของเอ่อ อันนี้ดีกว่านะครับผมสปาร์ตัน สปาร์ตันกับกองทัพของน่าจะเป็นของโรมอ่ะเออโรมโอ้โรมโรมเนาะโอเคก็นะครับมาดูในส่วนของ ของด้านซ้ายก่อนเราสามารถสร้างได้ทั้งหมดกี่ทีมทุกคนดูนะเราขออนุญาตคลิกก่อนนะครับนี่ทุกคนมันกูคร่าวๆเนี่ยนะครับสิบแปดทีมเลยทุกคนแต่ว่าเราเอาแค่คร่าวๆให้ทุกคนได้รู้จักการ control กับบังคับการตั้งค่าก่อนก็เอาสองทีมนะครับผมมาต่อสู้กันจำนวนทหารทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนมาสู้ดูในส่วนของด้านขวามือทุกคนนะครับมันเป็นเรื่องของการเลือก map ครับผมเราสามารถเลือก map ได้ทั้งหมดหก map เลยทุกคนดูนะมี map อะไรบ้างนี่นะครับไม่รู้ map อะไรละทุกคนเอาเป็นภูเขาเนาะอียิปต์นะครับอียิปต์แล้วก็นะครับ City of Troy นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ เนี่ย คืออะไรไม่รู้เป็นหุบเขานะทุกคนนะแล้วก็ทะเลทรายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เอ่อเดดอะไรสักอย่างเดดซีป่ะไม่รู้นะโอเคเอาง่ายๆก่อนนะเราในส่วนของทะเลทรายนะโอเคนะครับทะเลทรายนะครับแต่การหมุนนะครับหมุนเมาส์นะเข้าไปนะมันจะสามารถซูมเข้าไปได้ทุกคนดูนะครับ มาจะคูซูมเข้าไปให้เห็นทหารนะ ถ้าเกิดคลิกเมาส์ขวานะเราเราสามารถเลือกหมุนได้หมุนทหารจะไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับผมแต่แต่ละทีมนะเข้าไปคลิกขวาของของทีมนั้นเอาเมาส์ไปชี้นะมันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาทุกคนเห็นปะโอเคตอนนี้นะให้เขามาประจันหน้ากันแล้วทุกคนใกล้ๆกันเลยจะได้ถึงปั๊บวิ่งปั๊บสามเก้าเจอกันเลยเลยประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มต้น การนะครับผม เขาเรียกว่าการเขาเรียกให้ดูการรบกันดีกว่าทุกคนนะครับเป็นเกมที่แบบว่าเราสามารถใช้จินตนาการและงาน create ต่างๆของเราได้นะครับผมนะก็นะครับเกมถ้ายังไงนี่นะครับให้ผู้ปกครองนะ ให้อยู่บุตรลูกบุตรหลานแนะนำนะครับผมให้ แนะนำกันนิดนึงนะครับผมแล้วคอยดูแลเล่นคอยเล่นกับเขาด้วยก็จะดีมากครับโอเคไม่พูดเยอะดีกว่าเข้าไปคุยเข้าไปดู สนามรบเลยดีกว่าครับไปครับทุกคน มาแล้วครับ ภาพก็ค่อนข้างสวยนะทุกคนนะแล้วเราเข้าไปดูกันครับ มาแล้วเราจะบอกวิธีการ control ปุ่มอะไรต่างๆว่าปุ่มมันสามารถมันใช้อะไรบ้างนะทุกคนนะ โอเคเราเข้ามาอยู่ในสนามรบกันแล้วนะครับทั้งทั้งสองกองทัพผชันหน้ากันเรียบร้อยนะครับผมนะครับในส่วนของนะที่เราจะกดก็คือเกมทั่วไปก็คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการ control นะเราสามารถที่จะ move เข้าไปดูเข้าไปดู เข้าไปดูกองทัพได้ทุกคนเราเข้าไปดูก่อนอะโอเคกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เหมือนกับเราเดินนะทุกคนเดินมันเหมือนกับเป็นกล้องที่เราเดินให้กับเดินซ้ายเดินขวาตามที่เราต้องการนะทุกคนนะแต่ถ้าจะให้ไวนะก็กดก็กดชิปด้วยนะมันจะเร็วมากวู้นะทุกคนไหมมันจะเร็วเห็นไหมมันจะ move เร็วเห็นไหมโอเคนะครับผม และในในส่วนของนะครับผม อะไร F นะครับอ่าถ้าเราถ้าเรา control ด้วย F นะทุกคนดูนะ F นะเราสามารถที่จะเข้าไป control ตัวใดตัวหนึ่งได้นะทุกคนเห็นไหมเข้าไปแล้วว้า วิ่งเขาใส่เขาไม่เอาครับกลับมาครับเดี๋ยวตายครับทุกคน โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับเราสามารถเชิดเชิดเมาส์ขึ้นได้นะครับเวลานี้อย่างเงี้ยไหม ในกรณีถ้าเราจะ move ขึ้นนะกด R ครับทุกคนเนี่ยกด R มันจะมีให้เลือกทีมซ้ายทีมขวานะแต่กดออกปั๊บเราก็จะเมาส์ก็จะอิสระแล้วนะครับผมเราก็จะ move ไปหาทีมนี้ได้เรามารู้เรื่องของสปาร์ตันก่อนดีกว่าแล้วเขาบอกนรกสปาร์ตันโหดนะครับ โหดแล้วสีสันเสื้อผ้าคลุมนี่หลากตามากเลยเห็นไหมทุกคนสีนี้ก็สายรุ้งเลยนะเห็นไหมฮะเราสามารถเข้าไป control สปาร์ตันได้โอเคนะเชิดเชิดเมาส์แล้วก็กดนะครับกดให้มันลอยขึ้นนะมันจะ control แรกๆจะงงๆหน่อยทุกคนนะครับแต่พอนี้มันจะสักพักก็จะเริ่มคล่องสปาร์ตันครับมาแล้วหนึ่งตัวครับ มาครับมาอ้า วิ่งกลับครับไม่เอาครับเดี๋ยวตายครับแต่ตายโอเคนะครับโอเคนะครับผมก็เราก็จะเริ่มกันแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาบอก control ใหม่นะครับ เราสามารถที่จะอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเราสามารถที่จะเป็นพระเจ้าได้เขาว่าเขาว่าเป็นพระเจ้านะทุกคน กด R ขึ้นไปก่อนนะครับก็นะครับกดหมายเลขหนึ่งนะครับมันจะด้านบนทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะเปลี่ยนไปมันเป็นเรื่องของเราสามารถที่จะใช้ สั่งการก็คือเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไร ภัยธรรมชาติหรืออะไรสักอย่างจากการกองทัพได้ในกรณีที่บางจุดมันมันมันไม่สามารถสู้รบกันได้มันยังคานะมันจะมันจะไม่มีการรู้แพ้รู้ชนะเลยกดสองกดสามนี่จะมีให้เราเลือกนะครับกดสี่นะครับจริงๆถ้าไม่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 กดจะดีกว่านะครับผม นะครับโอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการสู้รบกันเลยนะครับเราเริ่มต้นในการกด K ทุกคนเอากองทัพใส่เข้าหากันแล้วเราวิ่งเข้าไปดูทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ my god เราอยู่ท่ามกลางกองทัพครับคนฟันกันแล้วฟันกันแล้วทุกคน ฟันกันแล้วสปาร์ตันกับทหารโรมครับใส่กันแล้วครับทุกคนใส่กันแล้วใส่กันแล้ว เห็นไหมครับทุกคนโอ้โหโกนกูเข้ามาครับเบียดเข้ามาแล้วครับ เห็นไหมฮะโอ้ my god เราสามารถที่จะให้เขา slow motion ได้นะโดยการกด กด P ทุกคนดูนะทุกคนดูนะกด P นะเห็นไหมมันจะ slow motion ให้เราดูทุกคนเห็นไหมแล้วเราก็ movement ให้ดูได้ไหมดูการกด P เห็นไหม slow motion ให้เราเห็นเห็นไหมครับโอเคนะครับถ้าเรา control รู้จัก control เป็นและฝึกการ control นะมันจะรู้สึกแบบมันๆนะทุกคนแบบภาพแบบมันๆมากอ่ะมันสามารถที่จะเอาไปงาน create แล้วก็เข้าไปที่ช่องของเรา YouTube ได้หรือการ live stream สดนะมันก็สนุกดีนะ นะ โอเคกดกด P ครั้งนึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมปกติไหมครับเห็นไหมครับ นี่ทุกคนเห็นไหมมาแล้วสปาร์ตันกับโรมสู้กันครับ สู้กันมันมากทุกคนเห็นไหม เขาสู้นะครับในส่วนของด้านขวาบนมุมจอนะจะมีบอกว่าทีมไหนฆ่าไปเท่าไหร่แล้วแล้วเหลือจำนวนทหารเท่าไหร่นะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับเห็นไหมฮะ กราฟิกก็ค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยล่ะทุกคน เป็นเกมแบบเหมือนให้เราจินตนาการสร้างจริงๆแล้วมันมีตัว ฮีโร่หรือทหารในอีกเยอะมากมายเลยนะครับมีแบบพิเศษพิเศษเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะตั้งค่าทหารให้แข็งแกร่งมากๆก็ได้นะครับผม แต่เพราะว่าบางทีมันก็นะมันอยู่ที่จินตนาการเราค่อยศึกษาไปนะครับวิธีการปรับตั้งค่าต่างๆนะค่อยศึกษาเอาแล้วกันเนาะนี่ครับทุกคนเห็นไหมโอ้โหโอ้โหทุกคนดูเรามาอยู่ท่ามกลางสนามรบเลยนะ โอ้โห โอ้โหทุกคนเห็นไหมครับ เราสามารถ move ได้ movement ดูได้นะครับนะฮะ หรือ เข้าไป F เนี่ยนะ ทหารหนีทัพกลับบ้านไม่เอากลัวกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านครับอ๋อไม่ใช่ครับนะครับโอเค เราจะสู้กันจนกว่าจะจะหมดทุกคนเลยนะครับผมแต่เรามาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะและทีมไหนจะเหลือบ้างนะทุกคนนะ ก็ยังคงต่อสู้กันต่อไปครับ อยู่ตรงนี้ครับตายกันเกลื่อนเลยฮะ เราดูเขา slow motion เนี่ย โอ้โหเป็นไงครับ slow motion ครับโอ้โหการสู้รบครับ สปาร์ตันแทงเข้าไปครับ ล้มหลบครับผมล้มหลบฝันต่อฟันกลับแทงหมาแทงกลับไม่โกงจ้วกเข้าไปครับไม่เป็นไรครับไม่เจ็บ โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับสปาร์ตันก็ไม่ยอมครับสปาร์ตันก็มีโล่ครับแต่หอกยาวกว่าฉันไม่กลัวฉันหอกยาวกว่าจ้วกเข้าไป ไม่เจ็บ ฉันไม่ยอมหรอกนะแต่แทงมาฉันก็ต้องแทงกลับ โตแล้วไม่โกงนะไม่โกงแทงมาแทงกลับไม่โกง เฮ้ยนายทำเพื่อนฉันเหรอนายทำเพื่อนฉันเหรอมาฉันจะจัดการนาย ลุมสิครับลุมสิครับรออะไรลุมสิครับโอ้ไม่ตายแล้วเพื่อนตายแล้วจ้วเข้าไปครับทุกคนโอเค โอ้โหเป็นไงบ้างครับ เราจะสู้รบกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับผมทั้งหมด หนึ่งหมื่น นายนะเราสามารถสร้างกันเป็นล้านได้นะครับแต่ว่าถ้าสร้างนานนะเขาเรียกว่าสร้างเยอะมากเครื่องมันกระตุกทุกคน เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเราสามารถ movement ได้ด้านหลังก็ยังไม่เข้าไปบู๊กันเลยไหมฮะ โอ้โหเป็นไงครับยืนศพเพื่อนแล้วครับยืนบนกองศพเพื่อนครับมาสิมาสิมาสิ ไม่ยอมฉันไม่ยอมไม่โกงสิทิมมาทิมกลับไม่โกงเออเออเอาสิเอาสิเอาสิข้างหลังก็บอกว่าเร็วๆหน่อยสิข้างหน้าฆ่ากันเร็วๆหน่อยจะเข้าเข้าไปฆ่าบ้างครับทุกคนเบียดกันมาหมดแล้วนะทุกคนนะเบียดกันมาหมดแล้ว โอ้โหสู้กันมันมากครับไม่ยอมครับไม่ยอมกันเลยครับทุกคน ไม่ยอมกันเลยไม่ยอมกันเลยเอาสิแทงมาแทงกลับไม่โกงไม่โกงบอกแล้วว่าไม่โกง โอเคนะครับโอ้โห ดูกันเมามันมากครับเดี๋ยวเรามาดูว่านะครับทั้งสองทีมใครจะเป็นผู้ชนะนะ แทงมาแทงกลับไม่โกงแทงมาแทงกลับไม่โกงไม่โกงโถเอ้ยนะครับ เราก็มาฮะเรากด move ขึ้นมานะครับ movement ขึ้นมาข้างบนแล้วก็เหมือนกับมาบินดูด้านบนนะครับ หลังจากที่ทุกท่านทั้งหลายนะ ข้ารบสู้รบกันแล้วเราคิดว่านะพวกท่านมีบาป เราจะสั่งสอนพวกท่านนะครับโดยการใช้ภัยธรรมชาติจัดการพวกท่านทั้งหลายนะสปาร์ตันล่อไปด้านหลังแล้วครับทุกคนสปาร์ตันไม่ยอมครับสปาร์ตันหนีไปด้านล้อมโอบนะครับโอบโอบนะครับโอบล้อมนะครับล้อมแล้วครับ ทหารสปาร์ตันล้อมมาด้านหลังทุกคนมาจัดการอ้อมหลังทหารโรมันแล้วทหารโรมันก็เห็นมาก็ไม่ยอมครับเข้ามาบู๊ครับ เข้ามาก็จ้วครับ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  โดนครับโดนครับ ทหารโรมันเห็นดังนั้นไม่ยอมครับก็ให้แบ่งกำลังออกมาจัดการทหารสปาร์ตันครับ แทงมาแทงกลับไม่โกงไม่โกงโอเค เริ่มนะครับทหารสปาร์ตันอ้อมมาด้านหลังแล้วครับเหมือนกับการโอบนะครับโอบทหารโรมันแล้วทั้งสองฝ่ายเลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะครับสปาร์ตันเข้ามาโอบแล้วครับสปาร์ตันเข้ามาโอบแล้วทุกคนดู โอ้โหที่มาทีมกลับไม่โกงครับ เราก็ control ในการใช้ปุ่ม เอ เอส ดับเบิลยู ดี เหมือนเดิมเหมือนเกมทุกๆเกมหลายๆเกมนะครับผมถ้าใครอยากใช้ปุ่มอื่นก็ทำการมาตั้งค่าเอาเนาะ ดูครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงครับเริ่มตีตีโอบแล้วครับผมสปาร์ตันเริ่มตีโอบแล้วทุกคน ทหารโรมันเริ่มแตกนะดูแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยนะครับผม โอ้ ทหารสปาร์ตันฆ่าไป เก้าพัน ทหารโรมันฆ่าไป สองพันสามร้อย ครับ ดูแล้วเนี่ยความเป็นต่อน่าจะอยู่อยู่ที่ทหารสปาร์ตันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้โดนโอบมาแล้วครับเห็นไหมฮะโดนโอบแล้ว โอบล้อมแล้วครับสปาร์ตันล้อมแล้วครับเหมือนเหมือนตีวงดักปลาเลยทุกคนมาอ้อมมาแล้วครับ ทั้งสองฝั่งแล้วครับตีโอบแล้วทหารโรมันโดนล้อมแล้วครับทุกคนโดนล้อมแล้วโดนล้อมแล้ว โดนล้อมแล้วนี่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหน่าสงสารทหารโรมันมากนะครับสปาร์ตันเข้ามาโอบล้อมไปแล้ว ทุกคนดู ไม่ยอมมามามาฉันหมาหมู่ไม่ใช่หมาหมู่ครับคนหมู่ โอ้โห เรียบร้อยครับโดนครับสปาร์ตันจัดการแล้วครับภาพค่อนข้างสวยนะครับผม ก็ข้อมูลหลายๆอย่างในในใน YouTube บอกว่านะครับภาคสองเนี่ยทำเขาทำให้ภาพมัน smooth ขึ้นหรือสวยขึ้นนะทุกคน โอ้โหทุกคนตอนนี้ทหารสปาร์ตันไล่ฆ่าไล่ฆ่าทหารโรมันครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเหลือเท่าไหร่ เรียบร้อยครับ ชัยชนะเป็นทหารสปาร์ตันครับทุกคนเย้ แต่เมื่อท่านทั้งหลายนะมีความผิดนะท่านฆ่าคนนะเราขอเราขอจัดการนะโดยการนะทุกคนดูนะเขาเรียกว่าพลังของพระเจ้านะทุกคนเราจะจัดการนะอันดับแรกนะอันที่หนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่าเราสามารถ control ได้ใช่ไหมเนี่ยยิงครับยิงเขาก็จะล้มตายกันทุกคนเห็นไหม เนี่ยตึ้งตึ้งซะสองครับ สามคือเอาน้ำเสกครับวู เห็นไหม โนอาน้ำครับผม สี่สึนามิครับ สึนามิมาแล้วทุกคนสึนามิ สึนามิมา แล้วตามด้วย ระเบิดนิวเคลียร์ทุกคนโอเค โอเคก็ขอขอบคุณในการเข้ามารับชมนะครับอ่าเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเขาเรียกว่าเขาเรียกเราสร้างสรรค์ของเราเองนะทุกคนมันนะครับภาพก็ผู้ปกครองก็ก็ดู อยู่กับลูกกับหลานแนะนำลูกหลานบ้างนะครับผมให้จินตนาการนะก็แบ่งเวลาของลูกหลานให้เป็นนิดนึงนะครับผู้ปกครองคอยช่วยดูนะเกมไม่ได้มีพิษมีภัยนะครับเกมก็มีสิ่งมันสามารถสร้างจินตนาการเขาได้นะครับถ้าเขาชอบยังไงก็ส่งเสริมในทางที่ดีเราควบคุมแล้วก็ดูแลเขาให้ดีนะครับผมอย่าลืมขอก็อย่าลืมนะครับขอขอบคุณในการเข้ามารับชมนะครับผมเผลอจะไม่ว่าจะตั้งใจหรือจะเผลอนะก็ขอขอบคุณมากนะทุกคนนะอย่าลืมนะเดี๋ยวมาติดตามกันคลิปต่อไปว่าเป็นยังไงบ้างบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่กับช่อง GReeNZone ครับพ่อไก่แอบลูกมาเล่นเกมนะจ๊ะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะผมขอบคุณมากเลยบ๊ายบายโอ้โหน้ำครับเรียบร้อยครับน้ำท่วม